สวัสดีค่ะ เราจะมาพบกันอีกนะเช่นเคย วันนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า ความมานะพยายามของทุน ขอโทษค่ะ ความมานะพยายามของคุณเป็นกำลังจะเป็นผล ก่อนอื่นขอดูพลังงานตัวตนคุณก่อนนะคะ ว่ามีพลังงานเป็นอย่างไร มีสถานการณ์อย่างไรก่อนหน้านี้ มาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานรวมนะคะ แรนดอมนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ Thinker พลังงานของคนที่ช่างคิด ช่างประดิษฐ์ มีความคิดสร้างสรรค์บรรเจิด มีความคิดไอเดียดีๆอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเวลาไหนก็จะมีความคิดที่ดีตลอด ผุดขึ้นมาตลอด เป็นคนช่างคิด ช่างไตร่ตรอง พินิจพิจารณาวิเคราะห์เลย และชอบศึกษาค้นคว้า by the book เป็นคนที่ชอบศึกษาค้นคว้ามาก อยากรู้เรื่องอะไรคุณต้องรู้ ต้องรู้และรู้อย่างลึกซึ้งด้วย เป็นคนเก่งฉลาดค่ะ แล้วเรามาดูสิคะว่าพลังงานนี้ ความมานะพยายามของคุณเป็นผลสำเร็จไหม เป็นผลอย่างไรจากความมานะพยายามมาเป็นเวลายาวนานนะคะ Round and round ว้าว สำเร็จค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง หมุนวนหมุนเปลี่ยนมาตลอด ไม่ว่าเรื่องอะไรเข้ามาคุณสามารถจัดการและเอาอยู่ได้ ความมานะพยายามของคุณกำลังหมุนวนหมุนเข้ามานะ นี่เป็นเวลาที่ดีมากๆแล้ว ความมานะพยายามของคุณกำลังจะเป็นผลที่ดีให้คุณได้พบกับความสำเร็จ โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ